คุณผู้ชมฮะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับว่าที่แสมสารชลบุรีไปร้องเรียนกับอบตนะครับมีการก่อสร้างรีสอร์ท6หลังครับซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาซึ่งบริเวณตรงนั้นเป็นเขตปลอดภัยในราชการทหารที่แหมวิวดีเหลือเกินเห็นวิวทิวทัศน์ของช่องแสมสารเนี่ยได้โดยรอบเลย
ครับ
ล่าสุดครับท่านรองนายกอบตแสมสารลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับแหมปิดให้บริการครับเลยไม่พบใครเลย ทางด้านของท่านรองนายกอบตแสมสารครับท่านอัครเศรษฐ์รักสกุลสงสัยก็เดินทางไปตรวจสอบที่รีสอร์ทที่ว่าเนี่ยว่ายังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่า พอไปถึงก็พบสภาพอย่างนี้ครับปิดให้บริการครับพร้อมกับกระดาษ A4 1 แผ่น ที่เขียนทำนองว่าปิดให้บริการ ก็ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เอากระดาษมาแปะเนี่ยซึ่งล่าสุดอสังหาริมทรัพย์กองอสังหาริมทรัพย์ของฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้มีการทำหนังสือถึงทางนายกอบต.แสมสารว่าให้ตรวจสอบความถูกต้องของการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารในที่ราชพัสดุและเขตปลอดภัยในราชการทหารด้วย หลังจากที่ตรวจพบว่านางสาวรมณีโจ ได้สร้างสถานประกอบการที่ชื่อว่าสตาร์โอเวอร์ซีเพื่อเป็นรีสอร์ทซึ่งเห็นบอกว่าผิดวัตถุประสงค์จากที่ขออนุญาตและทางราชการไม่เคยอนุญาตให้ปลูกสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างอื่นจากกองทัพเรือจึงได้มีคำสั่งให้ระงับการดำเนินกิจการตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา โดยหลักเกณฑ์ที่จะต้องมีในการจับจองที่ดินทรงสงวนตามประกาศของกองทัพเรือจะต้องยึดหลักเกณฑ์ในการขออนุญาตให้ราษฎรจับจองที่ดินในเขตทรงสงวนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตามราชกิจจานุเบกษาเล่ม 131 ตอน 2 ง หน้า 28 ลงวันที่ 7 มกราคม 2557 ว่าราษฎรที่ขออนุญาตจับจองจะต้องเป็นคนไทยหรือว่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีคนไทยถือหุ้นใหญ่ ที่ดินที่ยื่นขออนุญาตต้องไม่เป็นที่ราชพัสดุที่หวงห้ามที่สาธารณประโยชน์ไม่เป็นภูเขาพื้นที่ลาดชันเกิน35%คือเขาก็มีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ทางกองทัพเรือคิดว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไปครับ
ครับ ครับ